เมตานิว ครบสดทุกข่าว
สองหนุ่มคู่เลิฟคู่ซี้ เตตะวันวิหครัตน์ นิวฐิติภูมิเตชะอภัยคุณ ควงคู่เผยความหล่อ ผิวดูดีมีออร่าในงาน Destiny Love by โบเยอรมัน X แม่สื่อแม่ชัก ซัพพอร์ตความมั่นสร้างพรหมลิขิตด้วยตัวคุณเอง ผ่าน 3 กิจกรรมที่จะเสริมออร่าความรักความมั่นใจ เพิ่มเสน่ห์ให้น่ามองได้แก่ Love Horoscope เช็คออร่าความปังกับดวงความรักของ 12 ราศี Cupid Love เคล็ดลับตามหาเจ้าความรักฉบับชาวมั่นสายมู และ Kissing Booth โชว์ความสวยมั่นใจในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณให้โลกรู้ จัดโดย Merz Aesthetics ร่วมกับแม่สื่อแม่ชัก และไม่พลาดอัปเดตเทรนด์ความงาม 2023 เน้นงานผิว ซึ่งโบงานผิวเป็นอีกตัวช่วยเสริมเรื่องคุณภาพผิว Skin Quality ด้วยโบเยอรมันโบ gen ใหม่โมเลกุลมีความบริสุทธิ์ ช่วยลดความมันบนใบหน้า แต่งหน้าติดมากขึ้น รูขุมขนเล็กลง ทำให้ผิวสุขภาพดี แฟนๆ สามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 17-19 มีนาคม 2566 ณ ชั้น LG ลานกิจกรรมหน้า Eve and Boy The Underground สาขาสยามสแควร์ค่ะ
เราอายุมากขึ้น เราต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้นนึกออกไหมเพราะร่างกายเราก็เสื่อมไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเรายิ่งเราดูแลเร็ว maintain เร็วมันก็ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรดูดีไปได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ยิ่งอะไรบางอย่างมันใช้บ่อยๆเนี่ยมันทำให้แบบมันเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น เราก็ต้องแบบรู้จักวิธีการรักษาสภาพของมันที่เช่นการเข้าคลินิกเพื่อดูแลผิวให้มันแบบให้มันดูยังผ่องใสอายุผิวแข็งแรงให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตผิวกระจก
ใช่ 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 จริงๆอ่ะอยากเชิญชวนทุกคนอันนี้จริงๆนะคือให้ดูแลตัวเองในทุกๆแบบทุกคนเนี่ยก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองที่แตกต่างกัน
อืม ครับจ๊อบ ใช่ใช่
นะฮะแต่ผมเชื่อว่า มันก็จะมีวิธีที่คล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยคือที่ผมชอบเน้นย้ำก็คือกินดีนอนดีอารมณ์ดี
อืม อืม
แล้วก็ที่จริงอ่ะหลักๆอย่างหนึงที่คุณย่าผมชอบบอกคืออากาศต้องดีด้วยสูดอากาศซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นปัจจัยที่เรา
อ่า
control ยากเพราะฉะนั้นเรามา
แล้ว
control สิ่งเรา control ได้ก็คือ เข้าคลินิกบ้าง
ก็เนี่ยครับก็ดูแลจากตัวเองจากภายในด้วยคืออย่างที่บอกคือมันข้างในก็ต้องแบบมาดีด้วยถ้าเกิดข้างในดีปุ๊บอะไรที่มันออกมามันก็จะมีแต่สิ่งดีๆออกมาพยายามคิดอะไรที่แบบอย่าไปโมโหใครอย่าไปอะไรก็อย่าไปใจร้อนคิดบวก
ใช่ ใช่คิดบวกอ่ะคิดบวกมันแล้วแต่คนบางคนบ่นแล้วเป็นการระบายออกอย่างหนึ่งของเขาแต่อย่าบ่นแล้วเก็บทุกอย่างสะสมไว้ข้างในมันก็ทำให้เราแบบไม่ผ่องใส
รู้สึกแบบ relief ใช่
เมตานิว ครบสดทุกข่าว